เบาเสียงโทรทัศน์แล้วนะ วันที่ยี่สิบสาม ได้อยู่ทคหกสามนะครับฮานอย ไม่ว่าจะเป็นฮานอยและหวยลาวหวยรัฐบาลนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ ก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับเด้อผู้เข้ามาติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ วันนี้ลุงลงให้นะครับ สำหรับแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ แตกหรือไม่นะครับสำหรับฮานอยนะครับสามนอยวันนี้ตัววิ่งตัวลูดนะครับ วันที่สามสิบธคหกสามหวยรัฐบาล จอเด็ดเน้นให้นะครับสำหรับงวดนี้ คงจะเข้านะครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับรู้ไว้ใช่ว่านะครับ พรุ่งนี้นะครับวันพฤหัสบอกขึ้นรถเนาะ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ สำหรับแนวทางแบ่งปันนะครับหวยลาววันที่ยี่วันพฤหัสที่ยี่สิบสี่นะครับ ลง สูตรก็คือสูตรนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับแนวทางแบ่งปัน ลุงลงให้นะครับหวยลาวพี่น้อง <coughs> ลุงจะลงให้นะครับ เป็นวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับหวยลาว ก็ลงให้วันนี้เลย รู้ไว้ใช่ว่านะครับเดี๋ยวลุงลงให้สำหรับตัววิ่งตัวลูดสี่ตัวแตกนะครับลงให้ แนวทางแบ่งปันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ฝากกันไว้ที่สูตรเด็ดลุงของเก่านะครับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับฝากกันไว้นะครับ สำหรับหวยลาวหวยรัฐบาลไม่ว่าเข้ามาติดตามก็ดีนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าข้ามโฆษณาพี่น้อง ลุงลงให้สำหรับแนวทางวันนี้แบ่งปันนะครับ ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับลุงแล้วก็ลุงก็ ขอเป็นอนุโมทนาสาธุกับพี่น้องนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับสำหรับ <coughs> หวยลาวก็ดีนะครับ ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับ ก็เช่นเคยนะครับพี่น้อง แนวทางก็คือแนวทางนะครับ เข้าหรือไม่แตกหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับพี่น้อง หมดไปแล้วก็ศูนย์แปดนะครับ ล่างนะครับ หวยลานะครับบนก็ แปดสามหกนะครับ สำหรับหวยลาวันพรุ่งนี้นะครับจอเด็ดเน้นให้นะครับ ห้าศูนย์สองสามนะครับพี่น้องสี่ตัวแตกนะครับหวยลาวจะแตกหรือไม่นะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันนะครับ สามตัวจอเด็ดเน้นให้นะครับ ศูนย์สองสามนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องผู้ก็มาติดตามห้าศูนย์สองนะครับ จดได้จดเอาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเพื่อ ดูไว้ใช่ว่านะครับเพื่อเป็นแนวทางสถิตินะครับ สูตรก็คือสูตรพี่น้อง ก็ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับสำหรับวันนี้นะครับหวยลาวนะครับ ลุงลงให้วันพรุ่งนี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยแนวทางแบ่งปันนะครับห้าศูนย์สองสามนะครับตัวเลขที่ได้ ศูนย์สองสาม ห้าศูนย์สอง ห้าสามศูนย์พี่น้องสองตัวแตกตัวเลขที่น่าจะเป็นที่ สองสามนะครับ ด้วยนะครับ สามศูนย์นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับแนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง ฝากไว้นะครับท้ายคลิปเดี๋ยวลงลงให้ให้ดูนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับแบ่งแบ่งปันแนวทางนะครับพี่น้อง ฝากไว้นะครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับผู้ที่เข้ามาติดตามขอให้โชคดีขออนุโมทนาสาธุก็แล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่ทำบุญมาขอหมายเลขบัญชีนะครับ ผู้ที่ได้คือผู้ที่ให้ผู้ที่ให้คือผู้ที่ได้เท่านั้นนะครับ ก็สำหรับตัวเลขฮานอยวันนี้ ขอบคุณครับผู้ติดตามนะครับ สี่ท่านหนึ่งไลค์นะครับฝาก เอฟ ซี ไว้ทางแบ่งปันวันนี้หวยลาวนะครับ ห้าศูนย์สองสาม ศูนย์สองสามห้าศูนย์สอง ห้าสามศูนย์ สองสามศูนย์สองสามศูนย์ไปกลับนะครับพี่น้องบนล่างนะครับจอเด็ดเน้นให้ ไม่ปักหมุดฟันธงให้นะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ที่แนวทางแบ่งปันนะครับ จะเป็นบนเป็นล่างก็แล้วแต่หาซื้อกันเองนะครับ ว่ากันไว้นะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับสำหรับหวยลาวก็ประมาณนี้วันที่ยี่สิบสี่วันพรุ่งนี้นะครับ แต่ หวยรัฐบาลนะครับจอเด็ดเน้นให้ ลุงฝันเด็ดนะครับ เล่าฝันสู่ฟังพี่น้อง ฝันว่า เห็น ควายนะครับคือบัฟฟาโลนะครับ พี่น้องแปลให้ด้วยนะครับ ควายนะครับ สองตัวเทียมเกวียนนะครับเกวียน ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับสี่หกสี่พี่น้อง อ่า ตัวเด็ดเด่นให้วันที่สามสิบธคหกสามหวยรัฐบาลนะครับ เออหวยรัฐบาล ตัวเลขที่น่าจะเป็นที่ห้าสองสี่สี่หกสี่สองสี่เก้า สี่เก้าเก้าสี่แปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับจอเด็ดเน้น บนสองสี่สองห้านะครับ จะเป็นบนล่างก็แล้วแต่พี่น้องฝาก เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านนะครับสำหรับหวยรัฐบาล นะครับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ เจ็ดท่านนะครับฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับแนวทางแบ่งปันวันนี้ ลุงลงให้นะครับที่ฮานอยยี่สิบสามทคหกสามฮานอยแตกนะครับสำหรับพี่น้องผู้เข้ามาติดตาม จอเด็ดเน้นให้นะครับ ลุงของเก่านะครับต้องออกขายแตงโมนะครับวันนี้ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้ด้วยนะครับผู้เข้ามาติดตาม ขอให้โชคดีก็แล้วกันสำหรับตัววิ่งตัวรูดนะครับ วิ่งหก รูดหกนะครับวิ่งสามรูดสามสามนอยนะครับสำหรับวันนี้แนวทางแบ่งปัน ฮานอยนะครับสามตัวแตกตัวเลขที่น่าจะเป็น ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้น จะดูเล่นๆก็ได้นะครับ หรือไม่ซื้อไม่ว่ากัน ลุง ให้แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละคลิปพี่น้อง ห้าหกห้า สามหกสาม แปดเก้าศูนย์ สำหรับแนวทางวันนี้ วิ่งหกลูดหกวิ่งสามลูดสาม สองตัวแตกที่น่าจะเป็นนะครับสามสี่สี่สาม สองสามสามสองนะครับ ห้าหกหกห้า ตัวเด็ดเน้นให้นะครับไม่ปักหมุดฟันธงให้นะครับสำหรับแนวทางแบ่งปันวันนี้พี่น้อง ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันก็แล้วกันพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วย สำหรับวันนี้ สูตรก็คือสูตรนะครับ เดี๋ยวลุงลงให้เด้อพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับเด้อขอไลค์ด้วยครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ผู้เข้ามาติดตาม กำลังใจที่ดีคือไลค์นะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับพี่น้อง ถ้าอยากให้ลุงไปต่อกันได้พี่น้องก็ จะได้รวยกัน ตราบใดที่ลุงของเก่ายังมีลมหายใจพี่น้องก็ มีสักวันนะครับ ต้องมีสักวันพี่น้อง หวยรัฐบาลก็เข้าไปนะครับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์งวดที่แล้ว ที่ลุงลงให้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกัน ด้วยความจริงใจนะครับอยากให้พี่น้องได้ร่ำรวยฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ขอ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีสำหรับงวดนี้ก็แล้วกันนะครับ หวยรัฐบาลต้อนรับปีใหม่ ฝากไว้นะครับที่แนวทางแบ่งปันเท่านั้น ลุงลงให้นะครับ ขอบคุณ เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนนะครับ เกือบสองชั่วโมง ถึงเวลาแล้วครับก็อย่างนี้แหละ ทำยังไงได้ เรา มากมายของอุปสรรคนะครับ ไม่ว่าปากว่าท้องมา จมูกนะครับคอ หูหน้าตาฟางก็ธรรมดานะครับคนเรา อายุก็ปูนนี้ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้ด้วย ก็มาติดตามนะครับ คุยกันภาษาซื่อเรื่องเล่านะครับวันนี้ ก็ลุงให้แนวทางพี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน แต่ละคลิปนะครับ ก็สำหรับตัวเลขฮานอยวันนี้ลุงก็จะลงให้นะครับ หวยรัฐบาลก็ดีหวยลาวก็ดีนะครับ เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันวันละคลิปพี่น้องฝาก เอฟ ซี กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลุงก็แบ่งปันพี่น้องพี่น้องก็ช่วยลุงนะครับเข้ามาติดตาม ลุงไม่ได้ส่งให้ก็เข้ามาแคปหน้าจอไม่แคปหน้าจอก็ฟังแล้วก็จดดาวนะครับลุงก็บอกให้ไป ไม่ว่าจะเป็นฮานอยนะครับวันที่ยี่สิบสามธควันนี้นะครับฮานอยสามตัวรูดแตกนะครับ ห้าหกห้า สามหกสาม แปดเก้าศูนย์ รูดหกวิ่งหกรูดสามวิ่งสาม สามสี่สองสามห้าหกนะครับ ไปกลับนะครับบนล่างไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้ด้วย จอเด็ดเน้นให้นะครับ ฟันตรงวันนี้นะครับแนวทางแบ่งปันแนวทางรวยสามนอยนะครับพี่น้องรูดนะครับ เอาตัวรูดเป็นหลักนะครับพี่น้อง ตัวเจาะก็ปามะ โอ้ย ตัวเจาะก็ประมาณนี้นะครับเสียงเด็กมันร้องดัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
อันนี้มาแล้ว
ครับพี่น้อง ก็สำหรับวันนี้ ก็แนวทางก็คือแนวทางนะครับฝากไว้ ฮานอยนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับประมาณนี้ฝาก เอฟ ซี นะครับแคปหน้าจอก็แล้วกัน ครับ แคปไว้นะครับพี่น้อง แนวทางแบ่งปันฮานอยวันนี้นะครับ แล้วก็หวยรัฐบาล ตัวนะครับประมาณนี้ สรุปฟันธงนะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับดูไว้ใช่ว่านะครับลงลงให้ ฝากไว้นะครับพี่น้อง ขอให้โชคดีนะครับ ก็หวยลาวนะครับวันพรุ่งนี้ แคปหน้าจอนะครับ ฝากไว้นะครับที่แนวทางแบ่งปันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแคปหน้าจอ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ชอบตามนะครับไม่ชอบผ่านนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามานะครับ ขอพี่น้องจงร่ำรวยนะครับผมมหานชาลิติเอหิมะมะ นะชาลิติเอหิมะมะนะชาลิติเอหิมะมะ สาธุสาธุสาธุก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ